เนื้อน้ำเหลือง นะคะแล้วก็ไขมันแต่ถ้าวันนี้ลูกค้าเหนียงมาเลยจ้ะ คุณโอ รบกวนเอาหน้าอาจารย์แอดเหนียงให้หายเลยได้ไหมคะ คุณโอแนะนำไงดีคะ
ต้องนวด
นวดหน้าสิคะถูกต้อง นวดหน้าสิคะแล้วถ้าวันนี้ลูกค้าบอกว่าเออเผอิญไปฉีดมาแล้วค่ะไปฉีดแฟตไปฉีดโบท็อกมาแล้วค่ะคุณโอ เอ่อจะพูดยังไงดีคะ
อืม
เป็นพวกเดียวกับลูกค้าค่ะที่จะบอกดีเลยค่ะนะคะเพราะว่าการนวดหน้าเป็นการกระตุ้นการทำงาน ของสิ่งที่เราไปฉีดมาแต่ว่าต้องเว้นก่อนนะคะคนที่ไปฉีดโบท็อกซ์ fat นะคะหรือว่าร้อยไหมนะคะหรือว่าจะเป็นฟิลเลอร์เนี่ยอยากนวดหน้าใช่ไหมคะ เว้น หลังจากการฉีดทุกอย่างเนี่ยค่ะเว้นไว้หนึ่งเดือนเดี๋ยวเรามานวดหน้ากันค่ะและมันจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพจากการไปทำพวกนี้ดีขึ้นอีกค่ะโอ้ลูกค้ารักคุณโอเลยรักลุงรุ่นเลยเดี๋ยวน้องนัทบอกว่า ฉันรู้แล้วฉันจะบอกลูกค้ายังไงฉันมีเทคนิคของฉันแล้วใช่ไหมเราต้องเป็นคนที่มีองค์มีองค์นะคะแต่ว่าถ้าวันนี้คนที่นวดปรับรูปหน้าไม่ได้เลยนะคะให้เห็นไว้เลยนะคะคือคนที่มีการผ่าตัดมา แล้วระยะเวลาการผ่าตัดค่ะต่ำกว่าหกเดือนสมมติว่าวันนี้ลูกค้าไปทำจมูกมาไปตัดหนังตามาไปเย็บอะไรมาก็แล้วแต่ลงมีดลงเข็มลงได้ เว้นระยะการปรับรูปหน้าหกเดือนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะการนวดกระชับปรับรูปหน้านะคะเป็นการนวดกระชับโดยที่วันนี้ ต้องนวดตามแนวกล้ามเนื้อดังนั้นลงลึกไหมคะ ลึกถ้าลงลึกแสดงว่าสามารถมีสิทธิ์การฉีกขาดได้ไหม
ค่ะ ได้
ได้ดังนั้นต้องเว้นหกเดือนก่อนนะนะคะอันนี้เป็นข้อมูลความรู้